โอเคครับงั้นก็ มาดูที่ หน้าจอนี้เลยนะครับ เป็นหน้าปกของบทนี้นะครับบทนี้จะเป็นบทที่2เราจะชื่อบทคือสถิติ2แต่คราวนี้สถิติ2เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นภาคต่อมาจากบทม2ซึ่งม2เนี่ยเราจะเรียนอะไรบ้างเราจะเรียนเรื่องของอะไรนะค่ากลางของ ข้อมูล ซึ่งก็มีได้แก่คำว่า ค่า เฉลี่ยเลขคณิตก็คือค่า mean นะครับ ค่าที่2ก็จะเป็นค่ามัธยฐานหรือก็คือค่า median และสุดท้ายก็คือ ค่าฐานนิยมหรือค่าโหมด อันนี้ทบทวนของม2เป็นเนื้อหาที่ต่อจากม2นี่คือค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะครับ อันที่2ก็คือ มัธยฐาน และสุดท้ายก็คือ ฐานนิยม นะครับ สถิติ2เนี่ยมันจะเป็นเนื้อหาที่เกี่ยวกับเรื่องของการนำเสนอนะครับในการนำเสนอของการนำเสนอข้อมูลโดยการนำใช้ค่าต่างๆมาเกี่ยวข้องเราเรียกบทนี้ว่าเป็นเรื่องของแผนภาพกล่อง นะครับหรือภาษาอังกฤษคือ box ที่แปลว่ากล่องนะครับ plot ก็คือการเขียนภาพ อันนี้จะเป็นเนื้อหาเรื่องใหม่นะครับในหลักสูตรนี้เป็นเนื้อหาเพราะเราเป็นหลักสูตรใหม่นั่นเองก็คือเป็นแผนภาพกล่องแผนภาพกล่องก็จะมีลักษณะเป็นอย่างที่เห็นนี้นะครับเช่นเนี่ยก็จะมีเป็นขีดมีเส้นกลางแล้วก็เป็นกล่องเขาก็เลยเรียกแผนภาพกล่องแต่ข้อมูลนี้เนี่ยมันจะมี sample A B C นะครับเนี่ย sample A B C นี่คือเขามี3แผนภาพ นะ นี่ คราวนี้สิ่งสำคัญดูในภาพเนี่ยมันจะมีคำศัพท์สำคัญเนี่ยวันนี้อาจารย์จะนำเสนอศัพท์สำคัญอยู่แค่3คำนะครับมีคำหนึ่งก็คือคำว่า min min ที่นี้มาจากคำว่า minimum อยู่ในปกครับก็คือค่า ต่ำสุด หรือค่าของข้อมูลที่น้อยที่สุดนั่นเองค่าที่2มีมินละต่ำสุด ค่าที่2ก็จะเรียกว่า maximum maximum ก็คือค่าข้อมูลที่ สูงสุด นะครับ กับอีกค่าหนึ่งนะครับอันนี้อาจารย์นำเสนอแค่3ค่า3ข้อตัวนี้ก่อนคือ median median ก็คืออะไร median ก็คือ มัธยฐาน เห็นไหมครับย้ำวันนี้นะครับมีแค่1 minimum ค่าต่ำสุด 2 maximum ค่าสูงสุด 3 มัธยฐาน หรือ median นั่นเองนะ สังเกตนะครับนี่คือเป็นเรื่องของกล่องนะครับก็คือเรามีแค่วันนี้มีแค่3ค่านี้ก่อนนี่คือนำเสนอเบื้องต้น นะ ข่าวนี้ ก็ จะค้างไว้นิดนึงนะครับไว้เพื่อเราจะได้ capture หน้าจอไปได้ด้วยนะ เผื่อคนจดไม่ทันนะครับ เอาละครับ คราวนี้เราก็มาดูเนื้อหาเราเรียนอะไรบ้าง อย่าลืมนะครับในชีตเอกสารของนักเรียนเนี่ยอย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยด้วยนะครับเพื่อ ระบุความเป็นเจ้าของนะครับ มาดูบทที่2อันนี้เป็นเนื้อหา ในช่วงสัปดาห์แรกเนี่ยอาจารย์จะทบทวนเรื่องแรกก็คือเรื่องที่1ก่อนก็คือเรื่องของการทบทวนการหามัธยฐานหรือตัวมีเดียนนั่นเอง นะครับ อันนี้เราทบทวนก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างหลังจากนั้นเราก็จะเรียนเรื่องของการวัดตำแหน่งที่ของข้อมูล ย้ำอีกครั้งนะครับตำแหน่งที่ของข้อมูลเนี่ยน่าจะเป็นสัปดาห์หน้าหลังหรือหลังสอบกลางภาคไปแล้วนะครับสัปดาห์ที่3ต่อไปก็คือเป็นแผนภาพกล่องและสุดท้ายคือแปลความหมายผลลัพธ์จากแผนภาพกล่องนั่นเอง คราวนี้เตรียมตัวนะครับเปิดไปที่หน้าที่3ต่อได้เลย เอาละครับ มาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับทบทวนการหามัธยฐานก่อน เรื่องของมัธยฐานนะครับ สิ่งสำคัญคือมัธยฐาน อันนี้มัธยฐานตัวนี้ไม่มียอยักษ์นะตัวนี้นะครับตัดออกนะครับมัธยฐานคืออะไร ประเด็นสำคัญเนี่ยอาจารย์อยากให้ดูว่าใครมีไฮไลท์นะครับไฮไลท์ไปเลยก็คือเป็นค่ากลางข้อมูลชนิดหนึ่ง ซึ่ง มีการเรียงข้อมูลเน้นย้ำนะครับเรียงข้อมูล ทำไมต้องมีการเรียงเพราะถ้าเราไม่เรียงเนี่ยเราหาตำแหน่งไม่ได้มันจะผิดพลาด ไม่ว่าเราจะเรียงจาก ที่มันเป็น ข้อมูลจากน้อยไปมากหรือจากมากไปน้อยก็เหมือนกันคือเรียงข้อมูลเน้นย้ำนะครับเป็นค่ากลางของข้อมูลเมื่อมีการเรียงข้อมูลแล้ว นะครับ ปรากฏว่า <coughs> จำนวนของข้อมูลที่น้อยกว่าค่านั้นจะเท่ากับจำนวนของข้อมูลที่มากกว่าค่านั้น เหมือนอะไรเปรียบเทียบก็คือเหมือนเปรียบเทียบว่า มีกระดาษอยู่แผ่นหนึ่ง นะครับแล้วปรากฏว่าเราพับครึ่งนี่คือเราพับครึ่ง พอพับปุ๊บสิ่งที่อยู่ตรงกลางตัวนี้เราบอกว่าตัวนี้แหละคือ เป็น มัธยฐานก็คือ ความยาวของหน้ากระดาษที่อยู่ตรงนี้คือมัธยฐานนั่นเอง นี่คือเปรียบเทียบนะครับว่าอยู่ตรงกลาง ดังนั้นเราจะพูดอีกอย่างหนึ่งว่า นะครับ อันนี้ก็สำคัญนะครับเป็นค่ากึ่งกลางของข้อมูลชุดนั้น หรือค่าที่อยู่ในตำแหน่งกลางย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ข้อสำคัญตรงนี้ ค่า ที่อยู่ในตำแหน่งกลาง นั่นหมายความว่าค่าที่อยู่ตำแหน่งกลางคืออยู่ตำแหน่งตรงนี้คืออะไรบ้าง เขาก็จะถามว่าวิธีการหา อันนี้ นะครับวิธีการหา ให้เรียงข้อมูลก่อนนะครับแล้วก็มาดูว่าเป็นจำนวนคู่หรือจำนวนคี่ ในส่วนนี้นะครับอาจารย์จะให้เราไปอ่านเองนะครับเพราะมันคือหลักการ นะ เนี่ยอันนี้เป็นหลักการนะครับ ขั้นตอนการหานี่ให้ไปอ่านนะครับ แต่อาจารย์จะสาธิตวิธีการหาให้ นะในตัวอย่างที่ 1.1 นี้ก่อนจะซูมเข้าก่อน ดูเริ่มดูนะครับ คำถามแรกข้อที่1ถามว่ามีข้อมูลทั้งหมดเนี่ยกี่จำนวนเรานับก่อน1 2 3 4 5แสดงว่าเรามีนะครับให้ n ใหญ่เป็น จำนวนข้อมูล ถามว่า มีเท่าไหร่ก็คือมี5จำนวน ต่อมาเราก็มาดูว่าแล้วข้อมูลนี้ มีการเรียงหรือยัง เราสังเกตเรียงไหม3 2 40 4 3ปรากฏว่ายังไม่เรียง เราต้องมีการจัดการก่อนขั้นที่1ก็คือเรียงก่อน คราวนี้เราเรียงจากไหน2ทางคือเราเรียงจากน้อย ไปมาก แต่การเรียงจากน้อยไปมาก ในกรณีที่ข้อมูลน้อยๆแบบนี้อาจารย์แนะนำว่าอาจจะใช้เรื่องของแผนภาพต้นใบ ต้นใบเป็นยังไงลองดูนะครับ ต้นใบในที่นี้ต้นให้เป็นหลัก10ใบเป็น หลักหน่วย การเขียนนะครับแผนภาพต้นใบนี้ เราจะเขียนคือข้างบนจะน้อยกว่าข้างล่างเสมอ หลัก10ที่นี้ ถามว่า หลักไหนน้อยสุดมีอะไรบ้างมี3มี4มี4มี3มี7หลัก10น้อยสุดคือ3รองลงมาคือ4มากที่สุดก็คือ7คราวนี้มาพิจารณาหลักหน่วยบ้าง หลักหน่วยดูเฉพาะ3 3 0กับ3 2ใครน้อยกว่ากัน0น้อยกว่าเราก็เขียนเป็น3 0ใส่เฉพาะหน่วยนะครับแล้วก็2อีกตัวหนึ่ง ต่อมามาดู ข้อมูลชุดข้อมูลที่ขึ้นด้วย10 4หรือ40นะครับก็คือมีอะไรบ้างมี40อย่าลืมนะครับทำไปแล้วเราจะได้ค่าออกไปเผื่อเรานับซ้ำ40 43เราก็ใส่4ใส่0แล้วก็ใส่เลขจำนวนคือ3อย่าลืมนะครับนับค่าออกไปด้วยสุดท้ายเหลือใคร70คนเดียว หลังจากนั้นเรามาเขียนผลของการเรียงเราเรียงยัง เรียงแล้ว เรียงแล้วได้อะไรบ้าง 30 32 40 43และก็70สังเกตนะครับเราเรียงแล้วถามว่าตำแหน่งเนี่ยตรงนี้ ตำแหน่ง นี้คือตำแหน่งข้อมูลนะครับ ที่1ที่2ที่3และที่4ที่5เราสังเกตนะครับ ข้อมูลมีอยู่จำนวนทั้งหมด5ข้อมูลตำแหน่งที่อยู่ตรงกลางคือใคร คือ3ตำแหน่ง3คือตรงกลาง แต่เราใช้ตำแหน่งหรือค่า เราใช้ค่า ดังนั้นค่าที่ออกมา ก็คือ40เนี่ยคือข้อมูลที่อยู่ตรงอะไรเอ่ยตรงกลาง นะครับเราจะได้ว่า40เป็น ข้อมูล ที่อยู่ ตำแหน่งกลาง พออยู่ตรงตำแหน่งกลางดังนั้น40ดังนั้น มัธยฐาน ของข้อมูลชุดนี้ ก็คือ40นั่นเอง เห็นไหมครับ บางคนบอกอาจารย์ถ้าแบบนี้มันช้าไป ถ้าเราต้องการจะหาแบบนี้ เราต้องทำยังไง เราใช้สูตรใช่ไหมข้อมูลที่อยู่ ในตำแหน่งของที่อยู่5ข้อของ5จำนวน ก็ต้องเป็นอะไรนะเอา n ไปบวก1หารด้วย2ก็กลายเป็นเท่าไหร่นะ ก็กลายเป็น6หาร2ก็คือตำแหน่งที่3ในตำแหน่งที่5จำนวนนั้นก็คือตำแหน่งที่3คราวนี้ตำแหน่งที่3อ่ะจะอยู่ตรงไหนเราก็ต้องมาดูข้อมูลที่เราเรียงขึ้นมาก่อนนั่นเอง สิ่งที่เราได้สูตรมา n บวก1ส่วน2ตัวนี้ได้มาเฉพาะตำแหน่งเท่านั้นนะครับ ยังไม่เป็นคำตอบ จะต้องชี้ไปที่ข้อมูลที่เราเรียงแล้วเท่านั้น ถึงเน้นย้ำว่า ทำไมถึงต้องมีการเรียงก่อนถ้าไม่เรียงก่อนเราไปตอบตรง43แต่ตอนแรก ก็จะผิดเลย นะ โอเค คราวนี้เดี๋ยวอาจารย์จะซูมเอาออกไปหนึ่งนี่ก็เปิดโอกาสให้สำหรับคนที่จะ capture หน้าจอแล้วจะได้จดนะครับเผื่อบางคนเขียนไม่ทัน หลายคนน่าจะ capture เสร็จแล้วนะครับคราวนี้อาจารย์ก็มาดูต่อ ยกตัวอย่างต่อมานะครับในตัวอย่างที่2สังเกตนะครับ ถามก่อน อันดับแรก จำนวนข้อมูลมีเท่าไหร่ n ก็คือ จำนวน ข้อมูล มีเท่าไหร่เอ่ย6ถามว่าเรียงหรือยัง เรียงไหม ปรากฏว่า280 294เอ้ยมากขึ้นอันนี้มากขึ้นนี่มากขึ้นอ้าวอันนี้น้อยลง สังเกตนะครับ จาก1ไป2มากขึ้นจาก3 2ไป3มากขึ้นแต่ตัวนี้กลับลดลงอันนี้ยิ่งลดกว่าเดิมอันนี้เพิ่มอีกแสดงว่าเรียงไหมไม่ได้เรียง พอไม่ได้เรียงปุ๊บเราก็ต้องมาเรียงเองแต่การเรียงของเรานะครับ เราจะเรียงจากน้อยไปหา มาก คราวนี้เนื่องจากข้อมูลมีแค่6เนี่ยอาจารย์มองว่าเฮ้ยมันมีวิธีการดูไหมเราสังเกตอะไรบ้าง มันเป็นหลักร้อยแล้วเพราะฉะนั้นหลักร้อยเนี่ยอาจารย์จะมองตรงที่มันเป็นหลักร้อยกับหลักสิบ เห็นไหมครับ นี่ สิ่งที่เราเห็นหลักร้อยกับหลักสิบเนี่ย เราสังเกต <coughs> ตัวหลักร้อยมีกลุ่มไหนบ้างกลุ่มที่เป็นเลข2กับกลุ่มที่เป็นเลข3และก็เลข4ถ้าเราเรียงเป็นแผนภาพต้นใบนะครับเทคนิคที่อาจารย์ใช้บ่อยมากเพราะว่าในกรณีที่มีจำนวนเยอะๆเป็น10เนี่ยเราต้องใช้แบบนี้ช่วยมีอะไรบ้างนะ มีต้นใบนะแต่ต้นใบของอาจารย์จะเปลี่ยนไปละ แทนที่จะมีแค่ หลักร้อยอย่างเดียว สมมติอาจารย์จะเอาบอกว่าเอาหลักร้อยนะหลักร้อยหลักร้อยอย่างเดียวนะ หลักร้อยกับหลักสิบมีอะไรบ้าง2828เห็นแล้วนะ28เฮ้ย28กับ20ไอ้20น้อยกว่าอย่าลืมนะครับ ดูดีๆนะครับไล่ให้ถูก20น้อยสุด208นี่ตัดไป จำนวนที่2มี20ละมาหา2อะไรอีก280 280 3 2อะไรอีก294 294หลังจากนั้นมาดูตระกูล3ละมีคนเดียว เขาคือใคร มีอยู่จำนวนเดียวก็คือ3 9 3 9 2หลังจากนั้นก็จะเป็น400และก็420ดังนั้นเมื่อเราเรียงใหม่นะครับจะเป็นข้อมูลชุดใหม่ก็จะกลายเป็น208 280 294เปลี่ยนมานะ392 400และก็420สังเกตนะครับสีม่วงตัวนี้คือข้อมูล แต่ถ้าเรามาดูในเรื่องของตำแหน่ง ตำแหน่งที่1 2 3 4 5และ6สังเกตว่าตำแหน่งที่อยู่ตรงกลางเนี้ยอยู่ตรงไหนมันตกอยู่ตรงกลางนี้ที่จะเป็นเส้นปะเอ้าเพราะฉะนั้นตำแหน่งตรงกลาง มันก็คืออยู่อะไร อยู่ระหว่าง ตำแหน่งที่3กับ4ถ้ามันอยู่ตรงกลางระหว่าง3กับ4มันก็คือตำแหน่งที่3บวก4หารด้วย2ก็กลายเป็นเท่าไหร่ กลายเป็น7ส่วน2 7ส่วน2ก็คือ 3.5 ตำแหน่ง 3.5 เฮ้ยอาจารย์ครับตำแหน่ง 3.5 ไม่มีข้อมูลจริงๆแล้วเขาบอกว่าถ้ามันเป็นตำแหน่งแบบนี้ เขาเลย ให้นำเอา ค่าของ ตำแหน่ง ที่อยู่ตรงนั้นตรงกลางๆตัวนี้ก็คือใคร294กับ392ให้นำค่าของข้อมูล ที่อยู่ตำแหน่ง3กับ4มาทำไม มาเฉลี่ย เขามาเฉลี่ยที่นี้ ถ้ามาเฉลี่ยที่นี้คืออะไรก็นำมาบวกกันและก็ไป หาร2อ่ะได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่ครับ ลองคิดเลขนะ6 8 6หารด้วย2ออกมาคือ343ดังนั้น เฉลี่ยมาตรงกลางนะครับเฉลี่ยมาคือ343คราวนี้ตรงนี้343ก็จะกลายเป็น ค่ามัธยฐานทันที ดังนั้นเราจึงตอบว่า มัธยฐาน ของข้อมูลชุดนี้ ข้อมูลชุดนี้คือ343นั่นเอง ประเด็นสำคัญคืออะไร อันดับแรกขั้นตอนที่1เราต้องถามก่อนว่า มีข้อมูลกี่จำนวน ในที่นี้มี6ประเด็นที่2เรียงหรือยัง ถ้ายังต้องเรียง ในที่นี้อาจารย์เรียงจากน้อยไปมาก เรียงออกมาแล้วได้เป็น ชุดนี้ หลังจากเรียงแล้วปรากฏว่าเรามาดูว่า ตำแหน่งที่อยู่ตรงกลางมันอยู่ในตำแหน่งที่ระหว่าง3กับ4ซึ่งคือตำแหน่งที่เป็น 3.5 ดังนั้นตำแหน่งตรง 3.5 ต้องนำเอาข้อมูลในตำแหน่งนั้นก็คือ294กับ392มาทำไมครับมาบวกกันแล้วหาร2นั่นเอง ตำแหน่งของมัธยฐานในที่นี้ก็จะได้ออกมาเป็น ผลของการบวกกันและหาร2นะครับ เหมือนเดิมครับ capture ได้ครับ เผื่อจดไม่ทัน ท้ายสุด วันนี้อาจารย์จะสอนก็คือหน้านี้หน้าเดียวนี่แหละ แต่บางคนจะสงสัยว่าอาจารย์และอาจารย์สั่งการบ้านไหม คำถามที่ดีมาก ซึ่งสรุปก็คือการบ้านมีกี่ข้อ นี่ อันเนี้ย การบ้าน มีแค่2ข้อ ทำไมมีแค่2ข้อเพราะเป็นการทบทวนความรู้และก็เป็นการเริ่มการเรียนออนไลน์เป็นครั้งแรกหลังปีใหม่ นะครับ เราก็เลยอาจารย์ก็เลยให้ทำ2ข้อนี้ และคำถามต่อไปก็คือส่งไหม อาจารย์ก็กำลังบอกว่าการบ้านนี้ส่งไหมส่งแต่ จะแจ้ง การ ส่ง ในภายหลัง หมายความว่านักเรียนก็สามารถทำได้เลยนะครับทำไปก่อนเลยทำในชีตเอกสาร เขียนเป็นด้วยปากกาหรือดินสอได้ หรือจะทำโดยเป็นไฟล์อิเล็กทรอนิกส์ก็ได้นะครับสำหรับคนที่มี iPad มีอุปกรณ์ในการเขียน เนาะ วันนี้อาจารย์ก็จะสอนอยู่แค่นี้แหละ คราวนี้ ประเด็นต่อมา มีใครอยากจะถามอะไรไหม ถามได้เลยนะครับขอให้เปิดไมค์หน่อยนะ มีคนถามมานะครับ อาจารย์ครับผมขอไฟล์หน่อยครับพอดีผมไม่ได้ชีตอะครับอ๋อ ไม่ได้ชีตใช่ไหมโอเคเดี๋ยวรอสักครู่นะครับจริงๆแล้วอาจารย์ขึ้นไปใน แป๊บหนึ่งนะ ขึ้นไปในแป๊บ ขึ้นไปใน Classroom นะครับเดี๋ยวเปิด Classroom ให้ดูว่า ตรงไหนนะครับเดี๋ยวบางคนงงอาจารย์มีด้วยเหรอ Classroom อ่ะ มีนี่ไงตัวนี้นะครับอาจารย์แจ้งไปใน Classroom นะครับ ดูนี้ เห็นไหม ใน Classroom จะโพสต์เข้าไปตรงที่เป็นเรื่องของ ใน Classwork มันจะมีแผนภาพกล่องนะครับกดที่แผนภาพกล่อง และปรากฏว่าอาจารย์ใส่เป็นโพสต์ new material เอกสารประกอบการเรียนบทที่2ตัวนี้นะครับ อยู่นี่นะครับ นี่คือสามารถดาวน์โหลดได้หรือในกรณีที่บางคนนะครับ ปรากฏว่า ไม่สะดวกในการที่จะใช้เอกสารในการใช้ไฟล์นะ ไม่สะดวกในการใช้ไฟล์นะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ไม่สะดวกในการใช้ไฟล์อาจารย์ก็ มีเอาชีตไปถ่ายไว้แล้วก็ นำมาไว้ที่ ใต้ตึก3ก็คือดูใน ส่งแป๊บหนึ่งนะ